รักลูกให้ถูกทาง
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะในช่วงนี้รายการของเรา นำเสนอเนื้อหาที่จะทำให้เราเข้าใจว่า เด็กๆต้องการพื้นที่ของตัวเขาเองในการที่จะเรียนรู้เราเรียกพื้นที่นั้นว่าพื้นที่สร้างสรรค์ พื้นที่ในการทำกิจกรรมที่เป็นช่วงเวลาของคุณพ่อคุณแม่ มีอะไรที่เราจะเรียกตรงนี้ว่าเป็นพื้นที่สร้างสรรค์ของลูกหรือไม่ วิทยากรของเราจะอธิบายให้ฟังค่ะ
พื้นที่สร้างสรรค์นะคะ ในประเด็นที่สำคัญอีกอันหนึ่งก็คือพื้นที่สื่อนะคะ ซึ่งอันนี้คงต้องอาศัยความร่วมมือทั้งกับคุณพ่อคุณแม่ แล้วก็รวมไปถึงผู้ผลิตสื่อหรือว่ารัฐบาลเลยด้วยซ้ำว่าเราจะทำยังไงให้พื้นที่สร้างสรรค์ทางสื่อเนี่ยเป็นสิ่งที่มีให้เด็กเพิ่มมากขึ้นนะคะ ซึ่งในบ้านเองเนี่ยคุณพ่อคุณแม่อาจจะมีหนังสือนิทาน หรือว่ามีการดูโทรทัศน์ในรายการที่เหมาะสมกับลูกนะคะ หรือว่าได้พูดคุยแลกเปลี่ยนกับลูกว่าสื่อในโทรทัศน์หรือว่าสื่อในหนังสือเนี่ยมีประโยชน์ยังไงบ้าง ซึ่งอันนี้คุณพ่อคุณแม่สามารถเริ่มทำกันได้เลยนะคะ แต่ว่าในส่วนของผู้ผลิตสื่อคิดว่าหลาย ๆ หน่วยงานก็กำลังร่วมกันผลักดัน ไม่ว่าจะเป็นการพยายามผลักดันให้มีการจัดเรตติ้งนะคะ หรือว่าจัดในเรื่องของการจัดรายการที่เหมาะสมในช่วงเวลาที่เหมาะสมสำหรับเด็กนะคะ ก็ได้มีการพยายามทำงานตรงนี้ ที่จะทำให้มีสื่อที่เหมาะสมกับเด็ก แล้วก็เป็นสื่อที่เป็นประโยชน์ แล้วก็ลดสื่อที่มีความรุนแรงในช่วงกลางคืนนะคะ หรือว่าสื่อที่ไม่เหมาะสมอย่างโฆษณาเหล้าหรือบุหรี่ที่มีหลาย ๆ หน่วยงานเนี่ยพยายามรณรงค์ให้มันหมดไปจากโทรทัศน์ที่เป็นสื่อที่เด็กรับมากที่สุดนะคะ ซึ่งอันนี้คิดว่าเป็นความร่วมมือของหลาย ๆ ฝ่าย ซึ่งคนที่สำคัญที่สุดก็คือตัวคุณพ่อคุณแม่และน้อง ๆ เองนะคะ ที่จะร่วมที่จะดูสื่อหรือว่าใช้สื่อที่เหมาะสม ซึ่งสื่อเนี่ยจริง ๆ แล้วอ่ะตอนนี้มีความเข้าใจว่าเป็นโทรทัศน์เป็นส่วนใหญ่ใช่ไหมคะ แต่จริงๆแล้วสื่อมีอีกมากมาย ทั้งซีดีเพลง ทั้งนิทาน ทั้งหนังสือนิตยสาร หรือแม้กระทั่งการที่จะน้องๆเนี่ยได้ร่วมกันพูดคุยกับคุณพ่อคุณแม่เรื่องสื่อเนี่ยก็คิดว่าจะช่วยพัฒนาพื้นที่สร้างสรรค์
ในช่วงเวลาของการใช้ชีวิตทุกๆวันของคุณพ่อคุณแม่ มีช่วงเวลาให้เด็กไหม มีโอกาสที่ทุกคนจะมารับฟังความสามารถของเขาไหม ให้คำถามที่จะทำให้เขาตื่นตาตื่นใจที่จะค้นหาในความสามารถของเขาต่อไหม อันนี้ก็เป็นพื้นที่สร้างสรรค์เช่นเดียวกัน ซึ่งคุณพ่อคุณแม่เอาใจใส่ที่ต้องเปิดพื้นที่เหล่านี้ให้กับเด็ก เพื่อเด็กจะได้มีความรู้สึกว่าทุกๆเรื่องในโลกรอบตัวเขา มีพื้นที่สำหรับเขาที่จะเติบโตเช่นเดียวกัน พบกันใหม่คราวหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ ผลิตและสนับสนุนรายการโดยมหาวิทยาลัยมหิดลและบริษัทสหพัฒนพิบูลจำกัดมหาชน